ฮัลโหลทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทั่วโลก <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย สิบเจ็ด องศานะคะ แหม่มก็เลยจะมา say hello ทุกๆคนนะคะ say hello จากสวีเดนเนาะ วันนี้อากาศดี ไม่รู้ว่าเมืองไทยร้อนแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ แต่ที่นี่ก็คือร้อนใช้ได้เหมือนกันนะคะ สิบเจ็ด องศานี้ เริ่มจะเข้า spring time เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองด้วยนะคะ เดี๋ยวตามแหม่มกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะไปกินพิซซ่ากับคุณแม่นะคะ คุณแม่แฟนคุณชายนะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยแบบอยู่อพาร์ตเมนต์คนแก่นะ อพาร์ตเมนต์แบบว่าที่สวีเดนเขาจะมีอพาร์ตเมนต์สำหรับคนที่มีสูงอายุนะคะ แล้วก็จะมีอพาร์ตเมนต์แบบ เอ่ออยู่ง่ายๆ แล้วก็ซักผ้า ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ แล้วก็มีสวนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนแก่ๆที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะแบบว่าอยู่บ้านไม่ได้ไง เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เลยจะมีที่ให้คนแก่อยู่นะคะ ก็ของคุณชายเนี่ยคือแม่นะคะ เป็นแม่ของคุณชายเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่นี่เนาะ แบบจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็คือข้างในนะ ลักษณะคือเหมือนอพาร์ตเมนต์ทั่วไป มันจะมีหลายๆชั้นนะคะ แล้วก็ มันจะมีแบบว่าซักรีดง่ายๆสำหรับคนแก่นะคะ มีลิฟต์สำหรับคนแก่ แล้วก็มีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ เห็นไหมก็จะมี ก็จะมีแบบ มีอยู่คนนึงเขานั่งอยู่นะคะ ก็อ่านหนังสือของเขาอยู่เนาะ ก็วันนี้อากาศดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเนาะ เขาจะปลูกต้นไม้นะคะ เวลา summer นะ แต่ตอนนี้มันไม่มี ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นวิวด้านหน้าเลยนะ ก็อากาศดีนะคะ นั่นก็คือตึกนะคะ มันจะมีแบบนี้ทั้งหมด สี่ห้า ตึกเลยนะ แล้วก็จะมีสวนเล็กๆแบบนี้สามจุดนะคะ นี่ก็คือเป็น เอ็นทรานซ์ด้านหน้าเนาะ นี่นะคะ ก็จะติดถนนเลยนะ แล้วก็หลังจากถนนเส้นนั้นเนี่ย ก็จะมี spårvagn ก็คือเป็นรถ รถเขาเรียกว่าอะไรวะ รถ tram นะคะ รถไฟฟ้า เหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราอะแหละ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยคือจะมีระเบียงแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนแก่เนี่ยเขามีระเบียงแบบ แบบเปิดไม่ได้เนาะ ไม่รู้เขาจะกระโดดตึกวันไหนอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เอามาให้ดูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อากาศดีเนี่ย คนสวีเดนเขาจะออกมาเดินข้างนอกนะคะ เขาก็จะมาอาบแดดข้างนอกเนาะ แต่พามาให้ดูนะคะ นี่คือที่พักคนแก่นะคะ เป็นบ้านของคุณแม่ ของแฟนแหม่มเองเนาะ นี่นะคะ ก็คุณแม่เขาอยู่คนเดียวนะคะ เขาสะดวกแบบนี้นะ ทีนี้เราก็เข้าเมืองกันเนาะ ไปหาดูแบบเอาแบบมาเอากุญแจจากคุณแม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอากุญแจเนี่ยไปปั๊ม ให้มันเป็นสามดอกนะคะ เพราะว่าเขาต้องการคนช่วยเหลือใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคนที่เขาจะมาช่วยเหลือเนี่ยเขาต้องมีกุญแจนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยล้มหลายรอบแล้วนะ แม่นี่เจ็ดสิบเก้าแล้วนะ อายุเยอะมากเลยนะ ก็เจ็ดสิบเก้าแล้วแต่ยังอยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วก็ เวลาท่าน เวลาท่านล้มเนี่ยคือเป็นห่วงไง เลยต้องให้แบบว่าทาง kommun เข้ามาดูแลบ่อยๆนะคะ เราก็เลยต้องมีกุญแจให้ทาง kommun เขาอะนะ ก็ ก็ต้องให้ไว้ทุกคนแหละ เผื่อจะได้เข้าไปในบ้านได้ง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ บรรยากาศข้างนอก
Gud, det
อืม แวะกินเที่ยงกันนะคะแหม่มก็กินซูชิอีกแล้วนะแหม่มชอบกินซูชิตอนเที่ยงนะคะ จริงๆมันก็ไม่เที่ยงหรอกบ่ายๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมากินซูชิกับแหม่มกันค่ะ <coughs> อันนี้มันเป็นที่ใส่เทียนนะคะ แต่มันเลยนี้ไปแล้วไง เลย winter ไปแล้ว แต่แหม่มชอบจังเลยสีทอง ของตกแต่งบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ มันก็เริ่มมืดแล้ว แหม่มจะไปซื้อน้ำดื่มนะคะ เดี๋ยวจะกินพิซซ่ากับคุณแม่ นี่บริเวณรอบๆนะคะ นี่สวีเดน ร้านสะดวกซื้อเล็กๆ อันนี้คือลูกอม <laughs>
Nej.
หยอ วันนี้ก็ยินแล้วเนี่ย
Grön.
Hud Aspen Varför? Yeah. ได้พิซซ่าแล้วนะคะ เขาไม่มีถุงใส่ให้นะที่นี่นะ Vad gör du, pappa?
Mm-hmm. Checking.
<laughs> I made a video. Can you say something?
Yeah. <laughs> I'm just checking this uh, thing.
This thing for your mom.
Mm-hmm.
What is this? Aha.
Mm-hmm.
Lampa.
Yeah. And um, what do you call it?
Mm-hmm.
Magnifying glass.
Magnifying glass.
Yeah, so you can read like this.
Yeah, you can read.
Mm-hmm. You can read.
เป็นแบบนี้นะคะ
Mm-hmm.
คุณแม่สายตาไม่ดีไง
Mm-hmm.
ก็เลยต้องใช้ก็แว่นขยายนะคะ ภาษาไทยแว่นขยายเนาะ เห็นไหม มีแว่นเยอะเลย คุณแม่มีแว่นเยอะนะคะ นี่แบบจะเอาอะไรมาให้ดู อันนี้สวยมากเลยของคุณแม่ เป็นของเก่านะคะอันเนี้ย นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ คุณแม่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆเนาะ เป็นครัวเล็กๆนะคะ อยู่คนเดียวเนาะ ล้างจานกับมือนะคะ ทุกครั้งที่แบบมาแบบก็มาช่วยคุณแม่ล้างจานนะ ล้างจานให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาด แต่ว่าคุณแม่น่ะจ้างนะคะ ปกติ จ้างครั้งละ ครั้งละสี่ร้อยอยู่นะ แต่ว่าแบบแบบมาทำให้เป็นทีๆเวลาแบบมาเที่ยวนะคะ ก็ชอบฟังเพลงนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือไม่เห็นแล้วเนาะ ชอบฟังซีดี ตรงนู้นก็จะเป็นห้องนอนคุณแม่นะคะ ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วกันเนาะ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นทางเข้ามานะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ง่ายๆนะคะสำหรับคนแก่เนาะ แล้วนี่ทั้งหมดนี้จะเป็นห้องห้องโถงแบบนี้นะคะ นี่โคมไฟนี่แบบชอบมากเลย ก็ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนะ ไม่ว่าจะรูปถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะจะมีประวัติหมดเลยนะคะ ของแม่เนี่ย ของเขาจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าของที่มีก็คือมีมีมีประวัติหมดเลยเนาะ เพราะว่าคุณแม่ของไม่เยอะคุณแม่แจกจ่ายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอายุเยอะมากแล้ว แล้วทีนี้พอออกไปตรงนี้นะมันจะเป็นระเบียงนะคะ พอออกไปเป็นระเบียงเนี่ย มันเป็นระเบียงแบบปิดนะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเห็นได้ดูพระอาทิตย์ตกทุกวันเลย เห็นไหม อากาศดี แล้วก็ติดทะเลนะคะ นี่ ติดทะเลด้านด้านกอเทนเบิร์กเนี่ยนะคะ ที่มีเรือออกไปทางด้านเยอรมันหรือว่าเดนมาร์กนะคะ เป็นติดทะเลเนาะ เนี่ยค่ะ สบายมากเลยเนาะ ก็แบบว่าน่ารักดีนะ แบบว่ามัน เนี่ยค่ะ ปลูกดอกไม้ตามสบายจิบกาแฟชิลๆนะคะ สไตล์ สไตล์ของคนที่นี่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร <laughs> ดูต้นไม้ต้นนี้นะเนี่ยต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เนี่ยมีมีอายุเท่ากับหลานคนแรกนะ หลานคนแรกเนี่ยคือลูกชายคนแรกของคุณชาย ก็คือเคโรลีนนะคะ How old is Caroline right now? twenty-seven?
Twenty-eight.
Eight eight อ๋อก็ยี่สิบแปดปีนะคะ ต้นไม้ต้นเนี้ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ อายุเท่ากับเคโรลีนเลย ตั้งแต่เคโรลีนเกิดปุ๊บ คุณแม่ก็เริ่มปลูกเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยดูนะคะแบบพามาให้ดูความที่แบบว่า ยี่สิบแปด ปีแต่อยู่ในกระถางอะ่ะ มันไม่ได้อยู่บนดิน อยู่ในดินนะคะ อยู่ในอพาร์ตเมนต์น่ะ อยู่ตรงเนี้ยมา ยี่สิบแปด ปีแล้วมัน Amazing มากๆเลยนะคะ เนี่ยดินคุณแม่ก็จะเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็แตกหน่อออกมาเรื่อยๆเนาะ แบบมีที่บ้านด้วยนะ คุณแม่ก็จะตัดให้นะคะ แล้วก็ไปไว้ที่บ้านเนาะ นี่เห็นไหม เก๋ เห็นไหมมีมีมีประวัตินะคะ มีประวัติ นี่เนาะ เดี๋ยวแหม่มจะล้างจานนะคะ นี่ จานก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่ากลัวคุณแม่ทำตกแตกนะคะ ที่เห็นนั้นมันเป็นพลาสติกนะ นี่ค่ะ
Ja, det var det är fint att det Det är den här, det är den andra, andra, den här.
แม่ชอบดอกไม้นะคะ
Den kan man inte koppla in den, det blir sjukt.
Nej, den får ju vara i bokhylla.
Ja.
เมื่อกี้เนี่ยแบบเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ แล้วก็คนที่แบบเขาทำงานในคอมมูนนะคะ เขาก็จะแบบมาตรงเวลาเลยนะ ประมาณนี้แหละ ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขามาสามเวลานะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องหยอดน้ำตาเทียมนะคะ สามเวลาใช่ไหม แล้วก็กินยาอะไรเงี้ย เขาก็จะมาเช็คทุกครั้งนะคะ ว่าแม่กินยาไหม แม่หยอดตาไหมอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ทุกๆเขาเรียกว่าอะไร สามครั้งต่อวันนะเนาะ แต่ว่าคือเขา เขาชอบแบบนี้เขาสะดวกแบบนี้นะคะ แม่ก็คือว่าเขาไม่ให้เขาไม่ให้ลูกมาวุ่นวายไงเขาไม่ให้พวกแหม่มมาวุ่นวายหรือว่าคุณชายอะไรเงี้ย นอกจากว่าเขาเชิญมาเขาจะบอกว่าเออมากินกาแฟกับแม่หน่อยมากินขนมกับแม่หน่อยเงี้ยถึงจะมาแต่เขาไม่ให้เรามาดูแล เขาก็จะให้คนอื่นดูแลนะคะ ก็แล้วแต่บ้านเนาะแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ของคุณแม่ก็จะเป็นแบบนี้มันก็คือจะแบบมาเล่าให้พี่เพื่อนๆฟังว่าที่สวีเดนเนี่ยเขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยเนาะเวลาเราแก่แล้วอะไรเงี้ยแม่ก็คือกินเงินเดือนของรัฐนะคะ เพราะว่าเกษียณใช่ไหมก็จะมีเงินเดือนกินนะคะ แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่เนาะแล้วก็ การรักษาพยาบาลก็ง่ายๆ สบายๆ ก็มาถึงที่เลยนะคะ เรื่องแท็กซี่ก็คือเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าสวัสดิการมันดีมากๆเลยเนาะก็มาเล่าให้ฟังเนาะแอบเล่าแอบเล่าว่าเขาคุยกันอยู่ ตอนนี้คุณชายมาซื้อของขวัญให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาก็ต้องห่อเองนะคะ คนที่นี่นะซื้อเองห่อเองเลยนะคะ <laughs> คุณชายเก่งนะเรื่องห่อเนี่ยแหม่มถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ดึกเลยแหละวันนี้เนาะก็เดี๋ยวอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ดูวิดีโอแหม่มจนจบเนาะขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็พาไปดูบ้านคุณแม่นะคะ แล้วก็ชีวิตที่สวีเดนช่วงเย็นเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแหม่มก็พาไปดูมานะคะ วันนี้มืดหน่อยเนาะเพราะตรงนี้มันมืดเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะป้า say goodbye หน่อยสิ
Hejdå.
Hej då Hej då ค่ะ